ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยได้หันศีรษะไปตามทิศทางของเสียงในตอนนี้ มีกลุ่มชายหนุ่ม4คนเดินตรงเขามาหาเขา พวกเขาคนนั้นเป็นชายที่มีอายุประมาณ30ปี คนที่พูดออกมาเป็นชายที่เดินอยู่ตรงกลาง ชายคนนั้นสวมใส่ชุดเกราะสีขาวหิมะ เขานั้นมีรอยยิ้มที่อบอุ่นบนใบหน้า เขานั้นเป็นที่หล่อเหลาอย่างมาก ผิวของเขานั้นขาวอมชมพูดวงตาของเขาส่องสว่างไปด้วยแสงสีดำ ในขณะที่คิ้วที่คมของเขาโค้งขึ้นดังคันศร และที่สำคัญชายคนนี้มีจิตวิญญาณที่กล้าหาญอย่างมาก เขามีจมูกตรงและริมฝีปากที่งดงามสีชมพู เขานั้นเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาอย่างมาก ในขณะนั้นเขากำลังมองไปที่ต้วนมู่หลิงเฉวงในตอนนี้ หากให้เทียบกว่าชายอีก3คนที่เดินอยู่กับเขานั้นทำให้พวกเขานั้นดูด้อยลงไปเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามพวกเขานั้นก็ยังคงมีรัศมีอันสูงส่ง เสื้อผ้าของพวกเขาดูสะอาดสะอ้าน และพวกนั้นก็มีท่าทางที่สง่างาม อย่างน้อยภายนอกพวกเขานั้นก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น ก่อนหน้านี้ชิงสุยนั้นได้ยินคนเรียกชื่อหลิงเฉวงในตอนแรกเขานั้นรู้สึกประหลาดใจใครจะคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมีเพื่อนกับเขาด้วย ต้วนมู่หลิงเฉวงนั้นมองไปที่เขาอย่างไม่สนใจ เธอนั้นยังคงดูสงบและยังเป็นแบบเดิมเหมือนที่เป็นมา เธอนั้นไม่แม้จะพูดอะไรสักคำออกมา มันนั้นทำให้ชิงสุยซึ่งยืนอยู่ข้างกายของเธอ พบว่ามันนั้นเป็นเรื่องตลกเล็กน้อย ชิงสุยมองไปที่ชายหนุ่มที่หล่อเหลาคนนั้นอีกครั้ง ดูเหมือนว่ามันนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขากับสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือเหตุผลที่เขานั้นยังคงสามารถหันไปมองไปที่ชิงสุยและตีเฉินด้วยรอยยิ้มดวงตาของเขามองที่ชิงสุยขณะที่เขายิ้มและพูดว่าข้าจิงชางเป็นเพื่อนของหลินเฉวงยินดีที่ได้รู้จัก ให้ข้านั้นพาชมเมืองแห่งนี้ดีหรือไม่เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง ผู้ชายคนนี้พูดราวกับว่าเขาคุ้นเคยกับชิงสุยมานานแล้ว แต่อย่างไรอย่างไรก็ตามชิงสุยนั้นไม่ได้ตอบกลับไป เขานั้นเก่งในการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ข้าคือชิงสุยข้านั้นก็เพื่อนของหลิงเฉวงเช่นกัน ข้าขอบคุณมาสำหรับของเสนอของเจ้า แต่ตอนนี้ข้านั้นยังไม่ว่างทำไมเรานั้นไม่กันวันอื่นล่ะ ชิงสุยกล่าวด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆที่ข้านั้นไม่ได้มีโอกาสพาเจ้าชมเมืองแห่งนี้และได้พูดคุยกับเจ้า แต่เรายังมีเวลาอีกมากในวันหน้า งั้นข้าขอตัวลาไปก่อนไว้พบกับใหม่จิงชางยิ้มขณะพูดกับชิงสุยแม้ว่าเขานั้นจะพูดอยู่แต่เขานั้นก็ยังมองไปที่ตี้เฉินและต้วนมู่หลิงฉวนในตอนนี้ เขานั้นไม่ได้ละเลยคนอื่นเลยแม้ว่าเขานั้นจะพูดอยู่กับชิงสุยก่อนที่จิงชางจะไปเขานั้นได้หันกลับไปมองต้นมู่หลิงเฉวงอีกครั้งและยิ้มออกมาชิงสุยนั้นสามารถบอกได้บอกเลยว่าจิงชางผู้นี้ต้องชอบมองต้วนมู่ หลิงเฉวงอย่างแน่นอนและไม่เพียงแค่นั้นเขาอาจจะถึงขั้นหลงไหลในตัวของเธอเขานั้นเป็นคนที่โดดเด่นอย่างมากแต่เขามีทางเลือกมากมายที่จะเลือกแต่เขานั้นดันเลือกที่จะชอบก้อนน้ำแข็งก้อนนี้ชิงสุย ส่ายหัวของเขาเขารู้สึกเสียใจแทนจิงชางจริงๆที่ดันมาชอบเธอมันนั้นคงเป็นเรื่องมากสำหรับเขาที่จะให้ก้อนน้ำแข็งก้อนนี้สนใจในตัวเขาหลิงเฉวงเจ้านั้นรู้สึกยังไงกับจิงชางหรือ ชิงสุยถามออกมาหลังจากคิดอยู่ชั่วครู่เจ้าหมายถึงอะไรต้วนมู่หลิงเฉวงนั้นกระพริบตาของเธออย่างรวดเร็วขณะมองไปที่ชิงสุยการแสดงออกที่เย็นชาของเธอบวกกับท่าทางในตอนนี้ มันนั้นทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังมองไปที่น้ำแข็งที่กำลังลุกไหม้เย้อยู่ข้ารู้สึกว่าจิงชางดูเหมือนเขานั้นจะชอบเจ้ามิใช่น้อยชิงสุยยิ้มและมองไปที่ต้วนมู่หลิงเฉวงต้วนมู่ หลิงเฉวงได้หลีกเลี่ยงการจ้องมองที่ขี้เล่นของชิงสุยและได้กล่าวออกมาอย่างหงุดหงิดเล็กน้อยตระกูลจิงเป็นตระกูลชนชั้นสูงของเมืองต้วนมู่ และเขานั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่โดดเด่นที่สุดในหมู่รุ่นเยาว์ของตระกูลจิง อนาคตทั้งหมดของตระกูลจิงขึ้นอยู่ในเอื้อมมือของเขาในตอนนี้ และเขานั้นจะขึ้นเป็นผู้นำตระกูลต่อไปในอนาคต แม้ว่าเธอนั้นจะพูดออกมาไม่ยาวมาก แต่มันนั้นก็สามารถสรุปเรื่องราวของตระกูลจิงในปัจจุบันได้ทั้งหมด ดูเหมือนเจ้านั้นจะเลือกปฏิบัติกับเขา ทั้งสามคนเดินต่อไปตามท้องถนน ชิงสุยได้ถามออกมาด้วยความอยากรู้อีกครั้ง ข้ามิได้เลือกข้านั้นแค่ปฏิบัติกับเจ้ามากเกินไปเท่านั้น ต้วนมู่หลิงเฉวงตอบโดยไม่ได้หันไปมองชิงสุยถูดมู่ของเขาถ้าไม่ใช่เพราะเขานั้นเคยช่วยเหลือเธอไว้ ด้วยสิ่งต่างที่เขานั้นกลั่นแกล้งเธอ เขานั้นคิดว่าเขานั้นคงจะถูกเธอไล่ออกไปจากประตูตระกูลของเธอมานานแล้ว ตอนนี้ตี้เฉินที่ยืนอยู่ข้างๆเขาเพียงแต่ยิ้มออกมาขณะมองไปรอบๆพี่เฉิน พวกเราดูที่เครื่องประดับกัน ต้วนมู่หลิงเฉวงยิ้มให้กับตี้เฉินในตอนนี้ เอาสิ ตี้เฉินยิ้มให้ชิงสุยแล้วเธอก็เดินเข้าไปในร้านเครื่องประดับพร้อมกับต้วนมู่หลิงเฉวงชิงสุยนั้นได้เดินตามพวกเธอเข้าไป บางครั้งเขานั้นจะมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีอะไรที่สามารถกระตุ้นความสนใจของเขาได้หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีร้านค้าริมถนนไม่กี่แห่งทั้งสองด้านของถนน มันจึงทำให้เขานั้นสามารถมองพวกมันได้อย่างทั่วถึง มีเพียงผู้ที่ร่ำรวยเท่านั้นที่จะสามารถซื้อของตามร้านค้าที่ดูดีตามท้องถนนดังกล่าวได้ แม้ว่าร้านข้ามแผงลอยข้างถนนจะมีจำนวนมากกว่าร้านค้าที่งดงาม แต่สิ่งที่พวกเขาขายมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ขณะที่ชิงสุยกำลังจะเดินเข้าไปในร้านค้ากับหญิงสาวทั้งสองคน เขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งที่ตั้งแผงลอยอยู่บนพื้นถนน มีเครื่องประดับมากมายที่ว่างอยู่บนแผงนั้น พวกมันนั้นดูเก่าและโทรมเป็นอย่างมาก ดังนั้นคนจำนวนมากที่เดินอยู่บริเวณนั้นจึงไม่ได้สนใจที่พวกมันเลย แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจอย่างของชิงสุยนั้นไม่ใช่ของเหล่านั้น แต่มันนั้นคือหญิงชราที่ขายของเหล่านั้นอยู่ เธอนั้นเป็นผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งคนหนึ่ง ชิงสุยนั้นรู้สึกว่าความแรงของเธอนั้นอยู่ในระดับเซียนเทียน แต่เขาไม่เข้าใจว่าแม้ว่าตอนนี้เธอนั้นจะมีอายุที่มากแล้ว แต่เธอนั้นก็ดูแข็งแรงอยู่และเธอนั้นก็ดูสะอาดมากอย่างมาก เสื้อผ้าของเธอนั้นดูสะอาดสะอ้านอย่างมาก อย่างไรก็ตามมีเด็กชายตัวน้อยๆที่อยู่ข้างๆเธอ เขานั้นมีอายุประมาณ 5-6 ปีเท่านั้นเด็กน้อยคนนั้นดูซูบผอมอย่างมากและมีชีพจรที่อ่อนแอ ตอนนี้เขานั้นนอนหลับไปข้างๆผู้หญิงชราคนนั้น ชิงสุยก้มตัวลงมองที่แผงลอยและมองไปที่สิ่งของที่ถูกวางอยู่ ไม่เพียงพวกมันจะเก่าเท่านั้นแต่พวกมันบางอันได้รับความเสียหายอย่างหนักมีบางอันนั้นถึงกับพังไปแล้วก็ตามพวกมันนั้นประกอบด้วยเครื่องรางสร้อยเงินสร้อยหินสีขาวสร้อยคอที่ทำมาจากโลหะทมิฬ เมื่อมองไปสักครู่เขานั้นก็เกิดความประหลาดใจ ทันใดนั้นชิงสุยนั้นสามารถรู้สึกได้ถึงความผันผวนของจิตวิญญาณมันนั้นเป็นความรู้สึกที่ประหลาดอย่างมากเขานั้นจ้องมองไปที่นั้นตามความรู้สึกของเขา เขาได้จ้องมองไปที่ทิศทางที่ความผันผวนทางพลังวิญญาณแพร่ออกมามันเป็นจี้สีเทาเก่าๆมันดูเก่าและทรุดโทรมอย่างมากผิวตัวของนั้นถูกแกะสลักเป็นรูปพระราชวังทั้งเก้าอยู่ที่พระราชวังเก้าเทวาท่านยายท่านเป็นอะไรกับเด็กที่อยู่ข้างๆท่านหรือเขาป่วยมานานแล้วหรือ ชิงสุยนั้นมองอยู่ที่จี้ขณะที่เขาถามออกมาในเวลานั้นชิงสุยรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างมากเมื่อมองไปที่มันหลังจากนั้นสักครู่หญิงชรานั้นก็ถอนหายใจออกมาและกล่าวเขาเป็นหลานชายของข้าเอง เขาเกิดมาพร้อมด้วยร่างกายที่พิการ ทำไมท่านยายไม่พาหลานของท่านไปหานักปรุงยาละ ท่านก็รู้นี้ว่าอาการของเขานั้นจะแย่ลงหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป ชิงสุยตรวจอาการของเขาดูและประเมินว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือนเท่านั้น ข้านั้นเคยได้พาไปมาแล้วแต่ก็ไม่มีใครช่วยได้ เขานั้นเกิดมาอ่อนแอตั้งแต่ยังเด็ก นอกจากนี้อวัยวะของเขายังเริ่มเสียไปทีละส่วนแล้ว ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้เว้นเสียแต่ว่ามียาสวรรค์บางอย่างหรืออาจเป็นยามหัศจรรย์กระดูกมรณะเพื่อชดเชยความบกพร่องในร่างกายของเขา แต่น่าเสียดายที่ของเหล่านั้นมันหายากอย่างมากและแทบไม่มีนักปรุงยาคนไหนนั้นที่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ในขณะที่หญิงชราพูดขึ้นเธอนั้นได้ถอนหายใจออกมาอีกครั้งในขณะนั้นเธอมองไปที่ชิงสุย เธอนั้นรู้สึกดีที่ได้พูดออกมากับเขาในตอนนี้ เธอนั้นรู้สึกประหลาดใจที่มองไปที่ชิงสุย แต่อย่างไรเธอนั้นก็กลับมาสงบนิ่งได้ในตอนนี้ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะพ่อหนุ่ม ลองดูสิว่ามีของอะไรที่เจ้านั้นต้องการหรือไม่ เลือกได้ตามที่เจ้านั้นต้องการเลย หญิงชราคนนั้นเงยหน้าขึ้นและพูด ท่านยายถ้าข้าบอกว่าข้านั้นสามารถรักษาเขาได้ละ ท่านจะเชื่อข้าหรือไม่ ชิงสุยกล่าวอย่างจริงจังหญิงชรามองที่ชิงสุยอย่างงงงวย เธอรู้สึกแปลกใจและสับสน ท่านยายถ้าข้าบอกว่าข้านั้นสามารถรักษาเขาได้ละ ท่านจะยินดีให้ข้านั้นรักษาเขาไหม เคยมีนักปรุงยามากมายที่พยายามรักษาเขา แต่แล้วพวกเขานั้นก็ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา ข้านั้นไม่คาดหวังอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าตราบใดที่จะมีคนบอกว่าพวกเขานั้นสามารถรักษาหลานชายของข้าได้ข้านั้นก็ยินยอมให้พวกเขาทำมัน ชิงสุย ในตอนนั้นตี้เฉินและหลิงเฉวงเดินเข้าไปที่หาเขาและกล่าวออกมา โอ้พวกเจ้าออกมาแล้ว รอสักครู่ข้านั้นขอรักษาเจ้าหนูน้อยคนนี้ก่อน ชิงสุยยิ้มและตอบได้สิไม่มีปัญหาเราจะเฝ้าระวังให้ไม่ให้ใครนั้นเข้ามารบกวนเจ้า ตีเฉินยิ้มและกล่าวชิงสุยอุ้มเด็กชายตัวเล็กๆคนนั้นขึ้น มาจากหญิงชราคนนั้นเด็กคนนั้นผอมอย่างมากเขานั้นแทบจะมีหนังหุ้มกระดูกเขานั้นได้นำเตียงออกมาจากดินแดนหยกของเขาในทันทีชิงสุยวางเขาลงบนเตียงก่อนที่จะถูมือทั้งสองข้างและใช้ฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ออกมา มือทั้งสองข้างของเขานั้นค่อยๆโปร่งใสๆขึ้นในตอนนี้ หลังจากนั้นเขานั้นลูบไปที่ร่างกายของเด็กชายคนนั้น เส้นเลือดในร่างกายของเขานั้นค่อยๆโปร่งแสงขึ้น เส้นใยแสงที่เปล่งออกมาดังอัญมณีได้ซึมเข้าไปสู่ข้างในร่างกายของเด็กชายคนนั้น เมื่อเห็นชิงสุยนั้นสร้างเตียงขึ้นมา มันทำให้หญิงชรานั้นตกใจอย่างมาก เธอนั้นกำลังจ้องมองไปที่ฝ่ามือที่เต็มไปด้วยอำนาจของเขา พลังอำนาจที่กระจายออกมานั้นทำให้เธอนั้นรู้สึกตื้นตาอย่างมาก เธอนั้นกำลังตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ในตอนนั้นเองสัตว์อสูรขนาดมหึมาได้กำลังบินอยู่เหนือชิงสุย มันนั้นเป็นสิงโตที่มีขนาดกว่า50 เมตร ทั้งตัวของมันนั้นอาบไปด้วยสีขาวดังหิมะ แม้กระทั่งแผงคอของมันนั้นก็ยังเป็นสีขาว มีชายชาคนหนึ่งยืนอยู่บนสัตว์อสูรตัวนั้น ตอนนี้เขานั้นกำลังจ้องมองลงมีชิงสุยที่กำลังการรักษาเด็กชายคนนั้นอยู่ด้วยทักษะของเขา สายตาของชายชราคนนั้นกำลังส่องแสงออกมาเมื่อมองไปที่ชิงสุย เขานั้นรีบบังคับสัตว์อสูรของเขาตรงเขามาที่ชิงสุยอยู่ในทันที หญิงชรานั้นได้มองไปที่สัตว์อสูรที่ใกล้เข้ามาและกลับมามองที่ชิงสุยอีกครั้ง เธอนั้นสามารถสัมผัสได้ว่าชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเธอนั้นสามารถช่วยหลานชายของเธอได้อย่างแน่นอนในตอนนี้ ตอนนี้เธอนั้นสามารถตายอย่างสงบได้แล้ว ในที่สุดตระกูลโม่ของเธอนั้นก็สามารถมีทายาทสืบสกุลต่อไป ปีตอนแรกเธอนั้นมีลูกชายอยู่แต่ลูกชายของเธอนั้นเดินทางไปยังหุบเขามังกรอสูรเมื่อ2 ปีก่อนเพื่อหายามารักษาลูกชายของเขาแต่มันนั้นก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเมื่อเขาไปที่นั้นก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ไม่มีใครเคยพบเห็นเขาหรือมีข่าวของเขานับหลังจากนั้น ในตอนนี้ถ้าไม่ใช่เพราะต้องดูแลหลานชายของเธอคงไปที่นั้นด้วยตัวเองแล้ว แต่ตอนนี้ทุกอย่างนั้นกำลังจะดีขึ้น เด็กหนุ่มที่อยู่ข้างของเธอนั้นกำลังจะทำให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้น เขานั้นสามารถรักษาหลานชายของเธอโดยไม่ใช้ยาเศษใดๆในตอนนี้ผู้คนจำนวนมาเริ่มรายล้อมเข้ามาอย่างช้าๆแต่ถึงอย่างไรพวกเขานั้นก็ถูกหยุดไว้โดยตี้เฉินและหลิงเฉวง พวกเขานั้นได้รับอนุญาตให้มองมาจากระยะใกล้ๆเท่านั้นเพราะพวกเขารู้ถึงอำนาจของหลิงเฉวง จึงไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาก่อกวนในตอนนี้ ชายชราคนนั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ก้าวเขามา ท่านผู้อาวุโสโปรดอย่าเข้ามาท่านอาจจะแทรกแซงการรักษาในขณะนี้ได้เสียงที่หนาวเหน็บของต้วนมู่หลิงเฉวงดังขึ้นข้านั้นจะไม่เข้าไปรบกวนเขาแต่ช่วยกรุณาให้ข้านั้นเข้าไปใกล้ๆได้ไหม ข้าเองนั้นก็เป็นนักปรุงยาเช่นกัน บางทีอาจจะมีอะไรที่ข้านั้นสามารถช่วยเขาได้บ้าง ชายชรากล่าวกลับมาอย่างสุภาพชิงสุยนั้นกำลังลูบไปที่ร่างเด็กน้อยอย่างเบาๆในตอนนั้นเองชาร่านั้นสามารถสัมผัสได้ถึงพลังของชิงสุยและพึมพำออกมาในใจ เขานั้นเป็นใครกัน ทำไมถึงได้มีการบ่มเพาะน่าเกรงขามขนาดนี้ ท่านหญิงหลิงเฉวงปล่อยให้ท่านอาวุโสเข้ามา ชิงสุยกล่าวอย่างสุภาพหลังจากได้ยินคำพูดของชิงสุยเธอนั้นก็ได้หลีกทางให้ชายชราในทันที ชายชรานั้นยิ้มให้ชิงสุยและหลิงเฉวง ก่อนเดินเข้าไปหาชิงสุย คุณชายให้ข้าสามารถเล่าถึงอาการของเด็กน้อยคนนี้ได้หรือไม่ ชายชราถามไปที่ชิงสุยชิงสุยนั้นพยักหน้าของเขาจากนั้นก็เริ่มเล่าออกมาในขณะที่เขานั้นกำลังรักษาเด็กชายคนนั้นอยู่ ในขณะนั้นชายชราได้มองลงไปที่เด็กน้อยที่อยู่บนเตียง อ่อนแอแต่กำเนิด และอวัยวะเริ่มสูญสลายไม่มีทางรักษาเขาไม่รอดแล้ว ชายชรามองไปที่เด็กชายตัวน้อยๆที่ไร้เดียงสาในที่สุดเขาก็เริ่มพูดตะกุกตะกักในตอนท้าย หลังจากนั้นชายชรามองไปที่ชิงสุยด้วยความตกใจ คุณชายนั้นสามารถรักษาเขาได้หรือไม่ เพราะท่านเป็นนักปรุงยาข้านั้นจึงอนุญาตให้ท่านเข้ามา ท่านนั้นสามารถช่วยเหลือข้าได้หรือไม่ ชิงสุยนั้นไม่ได้ตอบคำถามของเขา แต่เขานั้นกลับถามกลับไปในตอนนี้ ทำไมท่านก็จงหยุดรบกวนข้าก่อนได้หรือไม่ ชิงสุยนั้นพูดออกมาขัดจังหวะชายชรา เขานั้นรู้สึกแปลกใจอย่างมากกับท่าทางของผู้บ่มเพราะระดับนักบุตรพิโรธที่อยู่ข้างๆเขาในตอนนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ